ในเบื้องหน้าครับท่านประธานในเบื้องหน้า รัฐบาลบอกว่ารัฐบาลได้ทำงานเต็มที่แล้วไม่เคยต้องไปขอวัคซีนจากใคร วัคซีนที่ต้องการเป็นของที่หายาก ทุกคนทุกประเทศแย่งกันซื้อ เป็นตลาดของผู้ขาย ไม่ใช่ของผู้ซื้อ โควัคต้องออกเงินไปก่อน วัคซีนเดียวที่มีคือของซีโนแวคเท่านั้น พอผมอ่าน เอกสารเหล่านี้ ผมเห็นเลยครับ ว่าขอกล่าวหาด้วย ว่ารัฐบาลตั้งใจที่จะเท วัคซีนคุณภาพทิ้งลงกลางอ่าวไทย ผมกล้าพูดเลยครับว่ารัฐบาลเทไมตรีจิตของวัคซีนคุณภาพทิ้งกลางอ่าวไทย และผมกล้าพูดด้วยครับว่า แทนที่รัฐบาลจะตามไฟเซอร์ ไฟเซอร์ต้องตามรัฐบาลไทยครับ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกสาม ไฟเซอร์แจ้งหน่วยงานในต่างประเทศของไทยว่าไม่ได้รับการตอบกลับจากกรมควบคุมโรคและสถาบันวัคซีนแห่งชาติติดต่อไปตั้งแต่เดือนกรกฎาคม เอ่อ memo นี้ลงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองเดือนเต็มๆครับ แทนที่ รัฐบาลอื่น เขาต้องตาม วัคซีน เพราะเป็นความต้องการ รัฐบาลที่ทำเต็มที่เป็นแบบนี้ครับนี่คือข่าวของ นายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูโทรตามหา ซี อี โอ ของไฟเซอร์มากกว่า สามสิบ ครั้งครับ นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นบินไปหา ซี อี โอ ไฟเซอร์อัลเบิร์ตบูล่าด้วยตัวเองครับ ทุกคนต้องการวัคซีนคุณภาพทุกคนต้องการวัคซีนที่หลากหลายทุกคนต้องการวัคซีนที่พอเพียงแต่ รัฐบาลไทย อย่างมากอย่างน้อยที่สุดก็คือเกียร์ว่าง